機動戦士 Gundam: Battle Operation 2。
เล่นแดงเล่นไปกูไม่สนใจ เออ ไม่กันเหลืองเลย <laughs> ปล่อยให้มาโมมันฟรีเลยถ้าเกิดว่ามันเป็นเล่นแดงอะนะ <laughs> เออ อีกหน้ามันมีกฎแบนให้เป็นชื่อแดงใช่ไหมมันน่าจะมีกฎเพิ่มให้เป็นชื่อฟ้าที่แบบว่าเอ้ยคนที่เราแบบเราชอบว่าเล่นดีอย่างเงี้ยเออเพิ่มไว้ให้เป็นชื่อฟ้าจะดีมาก
いざ戦場へ。
แต่เสียดายที่มันไม่มี <laughs> เราต้องจำเอาอย่างเดียว
さあさあ、モビルスーツ隊の
นะแคนก็จะเป็นชื่อเหลืองเออ น่าจะมีแบบคนที่เรากดชอบไว้อย่างเงี้ยเออให้เป็นชื่อฟ้าไปหรือชื่อเขียวไปอย่างเงี้ยประมาณว่าถ้ามาเลทแล้วเจอมันได้ชนะแน่นอนอย่างเงี้ย <laughs> โคตรจะดี
じゃあ作戦開始。
สีเดียวกันด้วยนะจิ้มทีเนี่ยใจตรงกัน <laughs> เออมีเพลเดอร์ละฝ่ายนั้นน่ะ ขอหาเพลงก่อน
中継地点
เออ
制圧したよ。
บึม อย่าให้มีจริงๆเออระบบแจ้งอ่ะ <laughs> เจอคนนี้คนนี้เรารู้จักเราทำไว้เป็นพวกเดียวกันเล่นได้ดีอย่างเงี้ยเออ อย่างน้อยหุ่นแดงไปเล่นไรเดอร์ละ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
สวัสดีเลนไรเดอร์ <laughs> เลนไรเดอร์ใช่มันปะวะไอ้บาโมเนี่ย
味方がやられたよ。
<laughs> เดี๋ยวต้องเช็คก่อน เออต้องเช็คก่อนเช็คก่อน ไม่โดดลงไปหรอกแหมนายชักดาบเมลีเวล4ขนาดนั้น <laughs> เออ คิดว่าไม่น่าใช่แล้วฮะเพราะเจ้าตัวมันมาเปิดระบบกลางวงขนาดนี้เนี่ย บึ้ม shotgun ทำไอ้เวอร์สไอ้ จิมทรีอีกคนนึงไม่ตันเนี่ยนะ แล้ว shotgun มันต้องสวดมนต์ครับตอนใช้อ่ะ <laughs> อาวุธที่ต้องสวดมนต์ตอนใช้จริงๆคือ shotgun แหม บึ้ม <laughs> ระเบิดเอาไว้ดักคนเล่น ที่แน่หุ่นแดงเราเล่นได้เป็นแล้วพี่ฟ้านหุ่นเหลืองล้มอยู่ต่อหน้ามันแต่มันนั่งกดแก๊สลิงอ่ะ <laughs> รู้เรื่องเลยมึงไม่เป็นแล้วหุ่นแดง เอ้านึกว่าจะยิงมาไอ้ลูกตุ้มนี่ บังกูอีกนะ อุตส่าห์ไม่ฟาดล้มให้เพราะจะให้มันลาดเอา อย่าบอกว่าปล่อยเขารอดอ่ะ <laughs> ถามจริงเหอะ
攻撃支援が実施されるよ。
ไม่น่าใช่เอมาโมละลูดเมลีเวล4เล่นขนาดนั้นบึ้ม <laughs> ระเบิดดักชาวบ้าน
支援攻撃が来るよ。
นี่จิมทีใช่ไหมเนี่ยที่รอดใช่ไหม
攻撃終了だよ。
ใช่จริงด้วยไอ้ Gundam แม่งปล่อยจิมทีรอดอ่ะเนี่ยอุตส่าห์เราจะเป็นคีระเราจะไม่ฆ่าใคร <laughs> ผมไม่อยากฆ่าเลยสักนิด <laughs> หุ่นแดงไล่แล้วโดนเคาน์เตอร์เรียบร้อย
味方が敵のモビルスーツ。
ปิว ปาบ ปิวผมไม่อยากฆ่าเลยสักนิด เลดไรเดอร์อยู่ข้างหลังสิตรงนี้นั่นไง
戦闘に問題。
โอ้ยลูกตุ้มก็เหวี่ยงไม่โดน หัวแดงอยู่คนเดียว นี่ระเบิดกลางวงแม่งบึ้ม <laughs> Gundam นี่ตัวโยนแล้วเนี่ยตัวหนึ่งแหละ อย่าทำอะไรเลย Gundam เอ้ยหัวแดงเลยนะ ฟาดล้มดิโว้ย <laughs> เสียเวลาไอ้ห่า กดแกนลิงเล่นอีกแล้ว นั่นน่ะเหลืองอยู่นั่นน่ะ นั่นกูต้องมายิงเหลืองให้มึงด้วยเนี่ยกูถามจริง อุตส่าห์อีฟีไม่ได้ไล่แดงแท้ๆนะ ระเบิดลงโว้ย น่ะระเบิดลง บึ้ม <laughs> ว่าชอบระเบิดดักชาวบ้านจริง เอาบ้างเหรอ <laughs> ไอ้นี่อยากจะดักบ้าง ฆ่าใครไม่ได้นะเขาเขินเนี่ยทำไมพออย่างเงี้ยมึงเสือกฟันล้ม แล้วก็ไปกดแกนลิกยิงเอาทำไม โอเคอย่างน้อยเหลืองมันก็ตาย
攻撃の場所と方法を選択してね。
<laughs> แหม
今のところこっちが優勢だね。
อย่างน้อยมันก็ยังมีกระจิกกระใจเข้าเหลืองอยู่บ้างแต่ไอ้ Gundam นี่ไม่ไหวจริง
味方が敵のモビルスーツを撃破。いってらっしゃい。攻撃支援
เนี่ยไปดักชาวบ้านเล่นเหมือนเดิมเนี่ย
危険エリアから退避したよ。
ศาสตร์การใช้จิมทรี ต้องปล่อยระเบิดดักชาวบ้านให้ได้ ดักไม่ได้ก็ไร้ความหมาย
支援砲撃が来るよ。攻撃終了だよ。支援砲撃の効果あったみたい。
บึ้ม
攻め時だ。
อ๋อโลลับ
シールド壊れた。
บึ้ม ปล่อยไปเลย บึ้ม ติดโล่เฉยเลย แหม โอ้ยนั่นศาสตร์เขาสุดไม่เอา ศาสตร์ระเบิดดักคนมันกับเขาสุดไม่เหมือนกันนะ
作戦残り時間2分だよ。
ไม่ได้หรอกแหม
拠点の重要度が上昇したよ。
ว่าแล้วมึงมีเมลีมา
まだまだ戦闘に。
นั่นไงศาสตร์เขาสุดมันมาละตั้ง3ตัวเลยเนี่ย
やられちゃった。味方が敵のモビルスーツを撃破。
มาลุมกู 3ตัวเพื่ออะไรวะกูถามจริง Gundam เนี่ยทำอะไรได้ยังเมลีรูดไปแล้วแล้วไม่ก็เข้าไปโดนโอ้ย Gundam เอ้ย ไม่เข้าไปโดนเมลีเวล4รูดเลย
いってらっしゃ
ไปทำไมวะเดินโง่ๆเข้าไปด้วยนะมันคงคิดว่าไม่โดนอ่ะ เขาดิ้นหลบว่าแล้ว เนี่ยกูต้องแก้งานให้มึงเนี่ย เนี่ยแล้วก็ดันเข้าไปโดนเขาฟาดอีกโอ้ตายแล้ว อโมโลไม่ถูกใจสิ่งนี้เลยแม่ง
い。1分。油断しないでね。味方がやられたよ。味方が敵のモビルスーツを撃破。
บึ้ม <laughs> ไม่โดนไหมกลางวงเกินไปอโมโลอยากจะร้องไห้ <laughs> ใช่อะไรของมึงเนี่ย โอ้ มันมาแล้วโว้ยไอ้พวกตาบอด เอาฟันกูอีกกูสั่งกูจะช่วยมึง <laughs> เรียบร้อย อยากรู้ไอ้มาโมมันเล่นตัวไหนวะ ไม่รู้เลยมันเล่นแดงจริงเหรอเนี่ย แต่คิดว่าไม่ใช่อ่ะ เห็นไหมไม่ใช่จริงด้วย เพราะไอ้แดงนี่มันโง่ไปเนี่ยแดงนี่มันโง่เกิน <laughs> จิ้มทีที่ยิงดักเราคงมันเนี่ยแหละ รอดจาก Gundam ได้เพราะงี้เนี่ย โอ้ตายแล้ว เอาชนะลืม <laughs> มันลืมโอ้เล่นไปแล้วลืม Gundam นี่ลาหมาตายเหรอเพื่อนเอ้ย <laughs> ตาย2ฆ่า7กูไม่อยากฆ่าใคร เอ้ยกูมาโยนเล่นขนาดนี้แล้วยังได้เหรอเนี่ย ใช่ไม่ได้ระเบิดดักชาวบ้านมันดี
いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。